สวัสดีครับ พวกเรา Harley-Davidson of Thonburi นะครับ พบกับพวกเราได้ที่งาน Big Motor Sale ไบเทคบางนา ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 31 สิงหาคมนี้ ในงานก็จะมีทั้งรถและก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมาให้เลือกช็อปกันครับ
แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าในรถทุกๆตระกูลที่เรานำมามีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวผมจะพาพวกพี่ๆไปดูครับ
แผนก A&L ยกเสื้อผ้า accessory นะคะลดสูงสุดถึง 50%นะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ละแวกนี้นะคะ แวะเข้ามาได้เลยค่ะ
และโซนด้านหลังผมนี่ครับก็คือ I am Custom ก็คือจะมีการนำของแต่งของทาง Harley มาใส่นะครับ อย่างเช่นเจ้า Low S คันนี้ครับ เราก็มีการใส่กระจกมองข้าง ใส่ crash bar หรือใส่เบาะ ส่วนด้านหลังผมก็ยังมีอีกไม่ว่าจะเป็นปลอกแฮนด์หรือฝาถังน้ำมันนะครับ นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ดูแลรักษารถนะครับ เช่นก๊อซทำความสะอาด หรือน้ำมันเครื่องรถครับ
สวัสดีครับ มาพบกับหมูนะครับ แล้วก็ Harley Used Bike นะครับ ที่งาน Big Motor Sale นะครับ ในบูธ Harley-DAVIDSON of Thonburi นะครับ วันนี้เรามีพนักงานนะครับ คอยบริการนะครับ เช็ครถ เช็คราคาภายใน 30 นาทีนะครับนำรถเข้ามาเช็คบริการหรือว่าตรวจราคาได้นะครับ ที่บูธ Harley-DAVIDSON ครับ